บทที่ 21 นิทานขำขัน รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ป้าของวีระบอกให้เด็กๆนั่งคุยกันก่อน อย่าเพิ่งกลับบ้าน เพราะแดดกำลังร้อนจัด มานะมานี ปิติชูใจ สมคิดและดวงแก้ว จึงช่วยวีระเหลาทางมะพร้าวเพื่อทำไม้กวาด พอดีเพชรทำงานที่บ้านของเขาเสร็จ จึงมาสมทบช่วยวีระด้วย ส่วนลุงกับป้าไปเยี่ยมท่านเจ้าอาวาส ซึ่งอาพาธเป็นอัมพาตจนเส้นประสาทซีกขวาชาไปหมด ขณะนี้ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ป้าเย็บอาสนะไปถวายท่าน ถ้าท่านค่อยยังชั่วขึ้น ลุงก็จะอาราธนาให้ท่านกลับไปรักษาตัวอยู่ที่วัด ปิติบอกกับเพื่อนๆว่าถ้าร่างกายของเขาแข็งแรงโตขึ้น เขาจะไปบริจาคโลหิตให้โรงพยาบาล จะได้ช่วยคนป่วยที่เสียโลหิตไปมากๆ เด็กๆนั่งทำงานอยู่เงียบๆ เพราะไม่รู้จะคุยกันเรื่องอะไรดี วีระกลัวเพื่อนจะเหงา จึงบอกว่าจะเล่านิทานให้ฟัง แต่ต้องผลัดกันเล่า พอเขาเล่าจบแล้วให้คนอื่นเล่าบ้าง เพื่อนๆก็ตกลง นิทานที่ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังนี่เป็นเรื่องตลกเหลือเชื่อนะ ฟังเล่นสนุกสนุก อย่าถือเอาเป็นจริงเป็นจัง วีระออกตัวไว้ก่อน แล้วเขาก็เริ่มเล่านิทานตลกเหลือเชื่อ ชื่อตาเหลวตกปลาไหลให้เพื่อนฟังดังนี้ มีตาแก่คนหนึ่งชื่อว่าตาเหลว มีอาชีพตกปลาขาย ตาเหลวมีความสามารถพิเศษจนคนพูดกันว่าไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน ฝนตกฟ้าร้องกลางคืนหรือกลางวัน พระอาทิตย์และพระจันทร์สิ้นรัศมีจะเกิดสุริยคราสหรือจันทรคราส ตาเหลวก็ตกปลาได้มากเสมอ บรรดานักตกปลาทั้งหลายต่างครั่นคร้าม ไม่มีใครกล้าแข่งรัศมีกับตาเหลวเลย ทำให้ตาเหลวรู้สึกทะนงตนอยู่ไม่น้อย วันหนึ่ง ตาเหลวคิดจะไปตกปลาที่หนองน้ำลึกไกลออกไปจากที่เคยหาอยู่เป็นประจำ เรือของตาเหลวลำเล็กเกินไป จึงต้องขอยืมเรือของเพื่อน เมื่อไปถึงที่หมาย ตาเหลวเห็นปลามากมาย ดำผุดดำว่ายอยู่เกลื่อนกลน ก็เกิดความปรีดาปราโมทย์คิดว่าวันนี้จะต้องจับปลาได้เต็มลำเรือ แต่แล้วตาเหลวก็ผิดหวัง เพราะวันนั้นเกิดอาเพศหรือเป็นวันอุบาทอย่างไรก็ไม่ทราบ ปลาไม่กินเบ็ดตาเหลวเลย ตาเหลวโมโหโกรธาจนแข้งขาสั่นพานจะเป็นลม จึงเอนตัวลงนอนบนพื้นเรือแล้วหลับไป ตาเหลวหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวเมื่อเรือโคลงยวบยาบ ตาเหลวลุกขึ้นดู ก็เห็นสายเบ็ดกระตุกไหวๆ จึงลองดึงดู ยิ่งดึงปลาก็ยิ่งดึงเรือให้จมลง ตาเหลวตกใจรีบหนีขึ้นฝั่ง ป่าวร้องให้เพื่อนๆมาช่วยจับปลาตัวใหญ่ ทีแรกไม่มีใครเชื่อ คิดว่าตาเหลวพูดปด ตลบตะแลงปริ้นปล้อน แต่ขัดตาเหลวไม่ได้ จึงมาช่วยปรากฏว่าปลาที่กินเบ็ดตาเหลวนั้น เป็นปลาไหลตัวมหึมา ตาเหลวชำแหละปลาแจกเพื่อนฝูงแล้ว ปลาก็ยังเหลืออีกมากมาย ตาเหลวจึงเอาไปแลกข้าว ได้ข้าวเต็มลำเรือแล้ว ตาเหลวก็ถอเรือกลับบ้าน ระหว่างทางตาเหลวรู้สึกหิวข้าว จะหุงข้าวกินก็ไม่มีไม้ขีดไฟ ล่องเรือมาพลาง ตาก็สอดส่ายดูตามตลิ่ง เผื่อจะมีใครก่อไฟทิ้งไว้บ้าง แต่ก็ไม่เจอเลย ตาเหลวล่องเรือมาจนถึงต้นยางใหญ่ ใต้ต้นยางมีเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่ง มาซุ่มรอดักสัตว์กิน อยู่ชายน้ำ ตาของเสือมีแสงพราวเป็นประกาย เหมือนไฟสุมขอนลุกไหม้กลุ่นอยู่ ตาเหลวดีใจ รีบวาดเรือแวะเข้าไปคว้าโซ่ล่ามกับหางเสือ เพราะคิดว่าเป็นรากไม้ ฉวยใต้แหย่เข้าไปที่ลูกตาเสือเพื่อจะติดไฟ จ่อแยงเข้าไปจนชิดก็จุดไม่ติด ตาเหลวโมโห คิดว่าน้ำมันยางที่ใต้แห้งไป จึงเอาใต้ทิ่มตาเสือเข้าเต็มแรง เสือนั้นตกตะลึง ตั้งแต่เห็นอาการของตาเหลวครั้งแรกแล้ว พอตาเหลวเอาใต้ทิ่มตาเข้าก็ตกใจ กระโดดหนีเตลิดเปิดเปิงไป ลากเอาเรือที่ผูกติดหางครูดขึ้นไปบนบก ไกลจากฝั่งไปหลายเส้น ส่วนเรือเมื่อถูกลากแรงๆ ก็เลยยาวกว่าเดิมตั้ง2 ศอก ตาเหลวเข็นเรือกลับลงน้ำไม่ไหว เพราะไม่มีแรงเลยต้องนอนเฝ้าเรืออยู่ที่นั่นทั้งคืน ทั้งหิวทั้งเหนื่อย ยุงก็กัดหน้าทุเรศเต็มประดา พอรุ่งเช้าตาเหลวไปเที่ยวหาผลไม้กินแก้หิว พอกลับมาที่เรือก็เห็นฝูงไก่ป่ามากินข้าวเกือบหมดลำ ตาเหลวโกรธจัดจึงไปตัดหวายมาทำห่วง ดักไก่ติดไว้กับกระทงเรือ ฝูงไก่ป่าไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุเพศภัยขึ้นแก่ตน จึงพากันมากินข้าวอีก มันจึงติดบ่วงหมดทุกตัว ตาเหลวเห็นได้โอกาสเช่นนั้น ก็โห่ร้องขึ้น ไก่ป่าตกใจบินถลาพาเอาเรือลงน้ำโดยไม่ต้องเข็น แล้วตาเหลวก็ฆ่าไก่ทีละตัวทีละตัว ฉีกกระเพาะเอาข้าวที่ไก่กินเข้าไป คืนได้หมดทุกเมล็ด แถมยังได้ข้าวที่ไก่กินมาจากที่อื่น เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยพอตาเหลวกลับมาถึงบ้าน จึงให้ภรรยาเอาเรือไปคืนเพื่อน เพื่อนตาเหลวมาสำรวจดูเรือ สัมผัสลูบคลำดูแล้ว ก็ว่าไม่ใช่เรือของตน เพราะยาวกว่าเดิมตั้ง2 ศอก จึงต่อว่าต่อขานอย่างรุนแรง หาว่าตาเหลวเหมือนอสรพิษไม่มีสัจจะให้ขอยืมเรือก็กลับทรยศเอาลำอื่นมาเปลี่ยนภรรยาของตาเหลวรู้สึกอัปยศอดสูที่ถูกต่อว่าจึงถ่อเรือกลับบ้านเพื่อให้โจทก์กับจำเลยมาเจรจาตกลงแก้โจทก์ปัญหาใช้หนี้ทำเรือยาวขึ้นกว่าเดิมเอาเองภรรยาของตาเหลวพายเรือกลับบ้านระหว่างทางเกิดพายุพัดจัดคาดว่าเรือไว้ไม่ไหวเรือพุ่งเข้าชนตลิ่งโครมใหญ่เรือก็หดสั้นเข้าไป2 ศอกจึงมีความยาวเท่าเดิมภรรยาตาเหลวดีใจมากรีบพายเรือกลับไปคืนให้เจ้าของ เจ้าของเรือเห็นเรือเท่าเดิมก็รับคืนโดยดีพอวีระเล่าจบเพื่อนๆก็หัวเราะกันคลื้นเครงปีติถามวีระว่าใครเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังวีระบอกว่าไม่มีใครเล่าฉันอ่านจากหนังสือของลุงชื่อคติชาวบ้านมีนิทานสนุกสนุกเยอะแยะทุกคนแย่งกันขอยืมอ่านปีติจึงจัดลำดับการยืมหนังสือให้ชูใจเป็นอันดับแรกต่อมาเป็นดวงแก้วมานีสมคิดเพชรและมานะส่วนตัวเขาอ่านเป็นคนสุดท้ายก็ได้ฉันอ่านหนังสือยังไม่เก่งเพชรพูดเบาๆอ่านยังไม่เก่งยิ่งต้องอ่านบ่อยๆจะได้เก่งขึ้นอย่างไรล่ะเวลาเธอติดขัดอ่านไม่ออกก็มาถามพี่วีระสิมานีแนะนำเพชรก็รับคำโดยดีไหนล่ะใครจะเล่านิทานต่อจากฉันวีระทวงพลางหยิบกระบอกไม้ไผ่ขึ้นมาปล้องหนึ่งเอามีดผ่าเพื่อทำตอกใช้มัดไม้กวาดทางมะพร้าวเพื่อนๆพอได้ยินวีระทวงให้เล่านิทานก็นั่งมองตากันทุกคนพยายามนึกถึงนิทานที่เคยฟังมาแต่ก็นึกไม่ออกมานีโน้มตัวลงไปกระซิบที่หูของชูใจว่าเล่าเรื่องสโนน้อยเรือนงามไหมล่ะชูใจเธอยังจำได้หรือมานีชูใจถามเบาๆฉันจำไม่ได้เสียแล้วถ้าเล่าไม่จบก็ขายหน้าเขา มานีนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก็สั่นหน้า พระเอกชื่ออะไรก็จำไม่ได้เสียแล้ว ผู้หญิงขี้โกงที่ทรยศต่อเจ้าหญิงสโหนน้อย ชื่อว่าอย่างไรฉันก็จำไม่ได้อีก เธอถามย่ามาให้แน่นอน แล้วเราค่อยมาเล่าให้คนอื่นฟัง ชูใจก็เห็นด้วย ปีตินั่งขมวดคิ้ว นึกอยู่นานว่ายายเคยเล่านิทานเรื่องอะไรให้ฟังบ้าง ก็นึกไม่ออกจนปัญญาหันไปมองดูคนอื่นๆ ก็เห็นนั่งอึ้งกันไปหมด เขาจึงพูดกับวีระว่า ขอโทษเถอะวีระ ฉันนึกนิทานไม่ออกจริงๆ ขอเป็นหนี้เอาไว้ก่อน คราวหน้าฉันจะเป็นคนเล่านิทานเอง